สวัสดีครับ มื้อนี้ไปเดินตลาดนะครับ เห็นหอยลายครับหน่วยใหญ่แล้วก็สดเป็นตากินเป็นตาแซ่บนะครับ ผมเบิ่งครับ
ราดน้ำมันก็จะ
เบิ่งความสดนะครับผม
กลมป้าขี้เกียจราด
สดกว่านี้ก็คงจะต้องไปงมในทะเลแหละครับผม
มันก็เลยแห้งอย่างที่นี่บอกไป
เบิ่งน้องนี่ยังอ้าปากแลบลิ้นนะครับหน่วยใหญ่ๆพร้อมนะครับ
ร้านนี้โกหก
แบบว่าไซส์แบบ ใหญ่จัมโบ้เป็นตากินเต็มปากเต็มคำเดียวผมก็เลยเอามาหนึ่งกิโลนะแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดนะครับ
ไม่สดก็จะเหมาขายไม่
แล้วก็แช่น้ำไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่าแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ให้มันคายดินและทรายออกมานะครับผม อ่า ระหว่างเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเราก็มาลวกจักหน่อยหนึ่งครับ ผมก็จะลวกให้เขาสุกสักประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เพื่อให้มันคายน้ำออกมานำ คันเราบ่ลวกเวลาไปผัดแล้วน้ำมันจะหลายนะครับ อ่า พอได้ที่แล้วเราก็ตักออกนะครับ แล้วก็มาผัดกันเลยครับ อ่า ข้างกระทะใส่พริกกับกระเทียมสับลงไปนะครับผม อ่า ผัดไปครับ ให้พริกกับกระเทียมนี่ส่งกลิ่นหอมนะครับ อ่า พอหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกเผาไปนะครับ อ่า นี่ครับพริกเผาซื้อมาจากตลาดแบบว่าพริก พริกแกงใต้อะ คนแกงใต้เฮ็ดนะครับ แล้วก็ ผัดไปครับ พอผัดเข้าที่หอมได้ที่แล้วเราก็จะมาปรุงรสแล้วครับ เติมน้ำลงไปสักนิดนึงนะครับผม อ่า แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันครับ ปรุงรสด้วย นี่ครับซอสหอยนะครับ อ่า ซอสปรุงรส น้ำปลานะครับ อ่า ผงปรุงรสนะครับ อย่างนิดละน้อยครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ นิดนึงครับอย่าหลายครับ เพราะว่าพริกเผามีรสชาติความหวานแล้วตามด้วยผงนัวนะครับ อ่า เราก็ผัดให้มันเข้ากันดีนะครับ พอเครื่องมันเข้ากันดีแล้วนะครับ สามารถชิมได้นะครับว่าปรุงรสตามใจชอบอะครับผม อ่า ตามด้วยหอยลายที่เราลวกมานี่นะครับ ใส่ลงไปครับผม แล้วก็ผัดนะครับ อ่า นี่บางโตก็เริ่มสุกได้ที่นะครับ เพราะว่าหอยลายนี่ เวลามันสุกนี่ฝามันจะเปิดออกนะครับ แต่ว่าก็ บางตัวครับ บางตัวก็บ่เปิดนะครับ ผัดได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปครับ โหระพานะครับ ปิดท้ายนะครับ ผัดไปครับให้โหระพามันสุกสลดหอมๆนะครับผม อื้อหือ ตอนนี้หอมมากครับผม เบิ่งครับหน้าตาสีสัน ตัวใหญ่ๆครับนี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่เด็ดขนาดครับผม เสิร์ฟครับ ตอนเสิร์ฟนี่กล้องก็บ่ค่อยโฟกัสปานใดเนาะครับ ผมก็ลืมเบิ่งนะครับผม อื้อหือ นี่ครับหน้าตาครับ เราก็จะได้ หอยลายผัดพริกเผานะครับ มา ซิมเบิ่ง
มาครับมาซิมเบิ่งครับนี่ครับหอยตัวใหญ่ๆนะครับนี่ นี่แบบใหญ่มากกินแบบเต็มคำ หอม ใส่กับข้าวสวยเด้อ อืมกับแกล้มก็ได้ นี่ดูหอยดูหอยตัวแน่นๆเลยนะสดๆ อื้อหือ แซ่บ เข้มข้น เค็มมีหวานนิดนึงเข้มข้น พริกเผานี่ดีมากเลยครับ ได้ร้านซื้อแล้วผมไปเฮ็ดเบิ่งครับ